สวัสดีครับจีเนียสเองนะครับ ก็ครบ1 เดือนของที่ผมไปร้องเพลงมาแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ ของโรงเรียนวิทยาศึกษาครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรายการไมค์ทองคำเด็ก ผมมาด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในโรงเรียนของจีเนียสนะคะ จีเนียสเดินไปนู่นแล้ว อันนี้วันนี้เลิกเร็วยังไม่มีการบ้าน วันนี้มีการบ้านยังลูก
มีแล้วครับ
ฮะ การบ้านมีแล้วเหรอ แน่ใจ เอาเหรอ <laughs> ใช่อ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศในโรงเรียนแป๊บหนึ่ง